ทีนี้บทบาทบทบาททางการทูตของประเทศไทยที่เราเรารักษากันมานานมากๆก็คือการรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจทั้งหลาย ซึ่งตอนนี้มันเหมือนจะทำไม่ได้เต็มที่แล้วอะครับเพราะเราถูกบังคับว่าเราจะต้องเอียงเอียงไปหาจีน
안녕하십니까? 허밍어반 스테레오 트레인의 강짱입니다. 저희 허밍어반 스테레오에서는 눈밑이 새까맣게 되는 출발점을 통과하여
สวัสดีครับ การที่ไทยไม่ได้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ อืม ถามว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องใหญ่คอขาดบาดตายไหม ผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่คอขาดบาดตายหรอกครับ แต่ว่าถามว่ามันผิดสังเกตไหม ผมก็ต้องบอกว่ามันผิดสังเกตอะครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนโตขึ้นมาเนี่ยผมก็ยังแทบไม่เคยเห็นงานใหญ่ๆงานไหนระดับนี้ที่ไทยไม่ได้ถูกเชิญให้เข้าร่วมด้วยนะครับ คือมันก็ต้องถามอะครับ แล้วเหตุผลอะไรที่เขาไม่เชิญเรา คือถามว่าตราบใดที่เขาไม่ได้อธิบายชัดเจนว่าเขาไม่ได้เชิญเราเพราะอะไรเราก็คงจะระบุแน่ชัดไม่ได้นะครับ แต่คนส่วนใหญ่ในประเทศ แม้กระทั่งฝ่ายที่เชียร์รัฐบาลก็ตามแต่เนี่ย ต่างก็เชื่อกันว่ามันคงจะเกี่ยวข้องกับการที่เขาไม่ได้มองเราว่าเป็นประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยเต็มที่ แล้วการที่เราไม่ได้มีประชาธิปไตยเต็มที่เนี่ย มันก็จริงอย่างที่เขาว่าจริงไหมครับ คือถ้านับตามกติกาในรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดเนี่ยมันก็มีหลายๆอย่างซึ่งทำให้เขากังขากันได้ครับ ทีนี้แล้วมันส่งผลยังไงต่อประเทศไทย ผลที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ก็คือสหรัฐเนี่ยเป็นมหามิตรกับไทยมานานมาก แต่ถามว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะเชิญเราเข้าไปงานแบบนั้นได้อย่างเต็มใจเต็มที่ เพราะว่าเขาก็ทราบอยู่กับใจอะครับว่าเราเป็นกันยังไง ทีนี้บทบาทบทบาททางการทูตของประเทศไทยที่เราเรารักษากันมานานมากๆก็คือการรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจทั้งหลาย ซึ่งตอนนี้มันเหมือนจะทำไม่ได้เต็มที่แล้วอะครับเพราะเราถูกบังคับว่าเราจะต้องเอียงเอียงไปหาจีน เพราะจีนไม่เคย จีนเขาไม่รู้สึกอะไรกับการปกครองของเรา แต่ทางฟากตะวันตกเขารู้สึกอะครับ แล้วมันดีไหมที่เราต้องพึ่งพาจีนอยู่ฝ่ายเดียว ในระยะสั้นก็คงไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ถามว่าอ่ะคุณลองคิดดูแล้วกันนะครับ ถ้าคุณมีเพื่อนที่ต้องพึ่งพาเพื่อนอยู่ฝ่ายเดียวไปยาวๆยาวๆมันก็มันก็มันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ แล้วเมื่อก่อนเนี่ย อย่างน้อยที่สุดก็คือเราอยู่ระหว่างกลาง เวลาที่จะต่อรองอะไรมันก็ง่ายกว่าที่เราจำเป็นต้องพึ่งพา จีนอยู่ฝ่ายเดียวอะครับ คือเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยจริงๆคุณอภิสิทธิ์ก็เคยแสดงความคิดเห็นเอาไว้ครับลองฟังกันนะครับ
คุณอภิสิทธิ์คิดว่าถึงจุดหนึ่งไหมครับที่เราอาจจะถูกเหมือนกับกดดันให้ต้องเลือกข้างคุณอภิสิทธิ์มองยังไงครับ
แน่นอนนะครับโจไบเดนก็คงต้องการที่จะ สร้างพันธมิตรให้ครอบคลุมประเทศต่างๆมากที่สุดแต่ปัญหาอย่างที่ผมบอกก็คือว่าพอมาถึงวันนี้เนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนกับ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนเอาง่ายๆนะครับตอนนี้ก็คือเราเห็นว่าโจไบเดนพยายามที่จะ หาทางการรวมกลุ่มประเทศที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยอันนี้ผมก็เล่าให้ฟังได้นะครับว่าเเขาก็เคยถามความเห็นผมเหมือนกัน บอกว่า เอาง่ายๆว่ากรณีประเทศไทยเนี่ย สหรัฐควรจะยอมรับไหมว่าเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย
อืม
คือใจหนึ่งเนี่ยอยากให้เราอยู่ด้วย
แล้วคำตอบคืออะไรคำตอบคืออะไรคำตอบคุณอภิสิทธิ์นี่คืออะไร
นะ ใช่ไหมฮะใจหนึ่งก็อยากให้เราอยู่ด้วยแต่อีกใจหนึ่งก็ตะขิดตะขวงใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดโครงสร้างทางการเมืองของไทยเป็นแบบนี้ แล้วจะบอกว่าไทยเป็นประชาธิปไตย อ้าวแล้วทีนี้เวลาที่จะไปพูดเรื่องประชาธิปไตยกับประเทศที่เขาบอกไม่เป็นประชาธิปไตยเขาก็ลำบากเหมือนกัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับจีนเองนะครับก็คงปรารถนาที่จะให้เราเป็นพันธมิตรของเขา แต่เขาก็ระมัดระวังนะครับความสัมพันธ์อันหนึ่งที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนทำแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีก็คือว่าเขาจะรักษาความสัมพันธ์กับพรรคการเมืองทั่วโลก นะฮะอย่างกรณีประเทศไทยเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะเชิญตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยนะไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเพื่อไปมีการประชุมสัมมนา ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะฮะเพื่อให้เกิดความเข้าใจระหว่างกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ความสัมพันธ์ตรงนี้เขาจะรักษาไว้ครับดีสีจิ้นผิงพูดชัดมากว่า จีนประสบความสำเร็จอะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยจีนไม่มีแนวคิดที่จะทั้งส่งออกหรือนำเข้ารูปแบบการปกครอง แต่ละประเทศจะต้องมี รูปแบบของตัวเองนะฮะแน่นอนทั้งสองฝ่ายก็คงอยากให้ แต่ละประเทศเนี่ยไปเป็นพวกเขานะเวลาที่มันมีความตึงเครียดกันแต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือประเทศอย่างเราเนี่ย ต้องรวมกลุ่มกันให้แน่นแฟ้นมากขึ้นในอาเซียน แล้วก็พยายามจะบอกว่าดีที่สุดคืออย่าบีบให้อาเซียนต้องเลือกข้าง